สบายดี ตอนนี้เราสิมาเบิ่งอันคอกที่ว่าเพิ่นใช้เลี้ยงแบ้หั้นนะเพิ่นเลี้ยงแบ้น่าสนใจอยู่เด้อเลี้ยวมามีแต่ตัวงามๆเรายังไม่เห็นเบิ่งว่าอัน เพิ่นเลี้ยงอยู่พี้กับเลี้ยงอยู่พู้นหั้นน่ะมันต่างกันจั่งใดเพิ่นเอาอิหยังเลี้ยงมันเพิ่นคือว่าเฮ็ดเป็นคอกดีคอกงามแบบมันออกบ่ได้เลย
อือฮึ
ปะเราสังเกตเบิ่ง
ไป
มีแต่ตัวงามๆ มีแต่ตัวงามๆ ป๊าแบ้แม่ตู้บักหลายเลย
ไม่ตู้ว่าเข้าไปได้เด้ล่ะ
แม่ย่าหนง แม่ย่าหนงเข้าได้วะ
เออเข้าไปได้
เข้าได้เนาะ เฮ็ดของย่าหนงออกเบิด
แกะแกะอ่ะแกะแกะแกะ ไป
บ่มีแนวให้มันกินเนาะ
ไปเข้าไป
โอ๊ยเอาอันนั้นน่ะนำมีตู้ไปเกลือเลยมึงจับเด้อ
แม่นบ่เข้าไปเกลือนะมิตูอ่ะ นะคะทุกคนวันนี้พาน้องมาดูแบ้นะคะ หรือว่าแพะนะคะ อยู่ไทยอาจจะเรียกว่าแพะนะคะ ทุกคนแพะ โอ้โหคอกนี้เขาจะเป็นคอกของญาติพี่น้องกันเองนะคะ ที่อยู่ใกล้เคียงกันนะคะ ก็เลยน้องสนใจอยากรู้อยากเรียนรู้วิธีการเลี้ยงแพะเลี้ยงแบ้อยู่ที่นี่นะคะ น้องผ่านมาหลายครั้งแล้วนะคะ
มีตู้ว่าหญ้าคอหมดก่อน
อันไหน
มันว่ายังบ่พอเข้าไปละอัดไว้ก่อน
โอ้ ไป
มันสิบ่แล่นชนเราอะ
บอกว่ามันไม่สนดอก
มันยากอยู่
บอกมันไม่สนดอกไป ไปแกะให้ยังอันนั้นน่ะ
เอาแกะให้เสร็จก็แกะประตูแล้วก็มัดไว้คือเก่ามีตู้อะนะ
แกะเลยดิล่ะโอ้ นะคะ ทุกคนน้องสาวกำลังแกะ เนื้อออกเข้าไปนะคะ ไปเข้าไป
มัดไว้ก่อนมันสิหลุด เอาให้เราเข้าคนเดียว
เออ
มันก็ทำกินนำเราตั่วเนาะ
เออก็ทำกินนะมึงเนี่ยล่ะมันบ่เฮ็ดหยังดอก นะคะ
เราก็บ่มีแนวให้มัน
น้องสาวก็สนใจอยากจะเรียนรู้นะคะ ทุกคน นะ
แบ้เพิ่นอยู่พี้เพิ่นขังไว้เลยแหมทุกคน บ้านเราบ่เคยเห็นเพิ่นขังไว้ซี้เนาะ
อืม
อยู่บ้านเราเพิ่นเฮ็ดเป็นขังแหมขังใหญ่ๆกว้างๆแล้วเพิ่นก็ปล่อยเข้าในแต่มันก็ลักหนีตลอด มันก็ลักหนีออกไปกินเครื่องเพิ่นแน่ มันก็ลักหนีออกไปกินเครื่อง อุ๊ย มันลึงคนเนาะ
อืม
อยู่บ้านเราจับบ่ได้ได้มันแล่นหนีโลดเดะ
แม่นบ่
อื้อ แบ้น่ะ
อันนี้แบ้หังแบ้อาไก่หังแบ้ย่านงผสมกันเนี่ย
เอาใส่ผ้าหมกปากเนาะ
ใส่รถมันเหม็นมันขิว
ผ้าหมกปากเลย มันคิ้วเนาะ
จับเขาเด้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เขาถามข้าวถามข่าว
นี่หยังเอ้ยน่ารักเดะ
อืมเขามาถามข้าว
อยู่บ้านเราอยู่บ้านเรามาใกล้บ่ได้เดะ
ใกล้บ่ได้จ้ะ
อื้อ มันแล่นหนี
แม่นบ่
มีแต่ตัวงามๆ คืออยู่บ้านน้องหั่นน่ะ เพิ่นจะปล่อยเลย ปล่อยไปตามคัง ตามฮั้วตามสวนเก่าที่ว่า เพิ่นบ่ได้ปลูกพืชพันธุ์ หลังจากเขาเจ้าปลูกพืชพันธุ์แล้วเนาะ แล้วเก็บผลปลูกแล้ว แล้วเขาเจ้าก็ปล่อยเข้าไปเลี้ยง เพิ่นบ่ได้ตัดหญ้าให้กินจังซี่ได๋
อยู่บ้านเฮา
แต่ก็สิมีอยู่เป็นบางส่วน ก็สิมีอยู่
พุ้น ซุมนึงอยู่พุ้น
เพราะว่าพุ้นอยู่ในคอกพุ้นก็มี เพราะว่าแบ้แม่ตู้บักหลายเนาะ
เออ
แม่ย่านง
เบิ่งๆ
มีแต่โตงาม
เบิ่งลาวเฮ็ดคอกบักดีเลยว่ะ
เอา ยามมื้อแลงแล้วมันเข้านอนได้ฮะว่ะ
ก็สิแม่นตั๊ว
อยู่บ้านเฮาเพิ่นก็เฮ็ดคอกคือกัน แต่เวลาไล่มัน มันแล่นใต้แล่นเหนืออยู่เด้ ลูกมันน่ะ เพิ่นเฮ็ดคอกไว้แล้วมันก็ลอดคอกออกไป แล้วมันก็ไปกินเครื่องเพิ่นแน่
<laughs>
มันขี้ดื้อเด้แบ้น่ะอยู่พุ้นน่ะ
มักจดไหปลาแดกติ จกไหปลาแดกกิน ลักกินเกลือ มันกินเกลือบ่ฮึ กินเด้เนาะ
ผู้น้อยเห็นแต่มันมาลกจาก มาลักกินไหปลาแดกเพิ่นตลอด เครือมันด่างที่ว่าเพิ่นปลูกนำสวนนี่ว่าบ่มีเหลือค่ะ มันย่างกายน่ะ มันแฮ่นกินตลอดเครือมันด่าง
เบิ่งมีทางก้านกล้วย งามแท้ว่าแพะตัวนี้ โตสะอาดดีเนาะตัวนี้เนาะ ขาวสะอาดดี มันกินผักเกษตรเด้นะใจ ผักเกษตรเด้ อีหล่าจับง่ายๆ ผักเกษตรเด้นะ
แม่นบ่ ผักเกษตรอีหยัง
ผักกระถินแหม
ผักกระถิน
เออ
เรียกว่าผักเกษตร
เอา อยู่พี้เพิ่นเอิ้นผักเกษตร
แม่นบ่
เออ ผักกระถินเด้นั่นน่ะ จับโลด บ่เป็นหยังดอก มันลึงคือหยัง
นี่โตงามๆ พุ้นน่ะ บ่แม่นแต่โตนี่นะ
โอ้ย นับบ่ไหวเส้นละว่านะ
ถ้าย่าเราอันแตกแล้ว เรามาเกลือมันเนาะ แล้วจั่งไป
แตกสะนะหมู อยู่บ้านเฮาเพิ่นจะเลี้ยงแบบธรรมชาติ
อันนี้เพิ่นเกลืออันนั้นพร้อมนะ ยามมื้อแลงมาเพิ่น อันย่านงเราเกลืออัน
เราฟันต้นกล้วย
ต้นกล้วยกับอีหยัง
ต้นกล้วย แล้วก็มาวางใส่นำนี่ แล้วก็ผักเกษตรนำนี่ล่ะ
มันกินเฟืองแล้วเหรอ
แม่นมั้ง
มันบ่กิน
เหยียบตัวตีน
มันบ่กิน
เอ้า มันบ่แม่นแนวมันกินเนาะ คือน้องสาวสนใจนะคะทุกคน น้องสาวคืออยากศึกษา อยากจะเรียนรู้นะคะ อยู่บ้านเฮา อยู่บ้านที่ตรีอยู่นะ แต่ว่าขงเขตอื่นนี่น้องตรีก็ไม่รู้นะคะ ว่าเพิ่นเลี้ยงกันแบบไหนนะ แต่ว่าเฉพาะอยู่บ้านตรีนี่เพิ่นจะเลี้ยงแบบปล่อยธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะทุกคน คือปล่อยไปตามทุ่งไร่ทุ่งนา ตามรั้วตามสวนที่เขาไม่มีผลปลูกอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ก็ตามคังอย่างเงี้ย เขาจะมีคัง เดิ่นกว้างๆอย่างเงี้ย อยู่บ้านตรีเพิ่นก็ทำไร่ทำสวน บางเทื่อเพิ่นรอเนาะ ไปแบบอาศัยธรรมชาติบางจุดนะคะ บางจุดก็อาจจะไม่ได้ทำไร่ทำนาทำรั้วทำสวนอย่างเงี้ยค่ะ
เกี่ยวแล้วแม่งสิเพิ่นก็ไปปล่อยงัวปล่อยแบ้ปล่อยหยัง
นั่นแหละค่ะ พอตกเย็นมา ตอนเช้าเพิ่นไปปล่อยใช่ไหม ตกเย็นมาก็มันก็มาบ้านเองเนาะ
ก็บางคนเพิ่นก็มาเอง บางคน แต่ส่วนหลายเพิ่นก็เฝ้า เฝ้าย้านว่ามันไปกินเครื่องผู้คนอื่นหั้นนะ เพิ่นก็เฝ้ามัน แต่ว่าแบ้มันดื้อ อยู่พุ้นนะ มันบ่ได้ฮู้สิ มันดื้อเด้ ลูกมันน่ะ เอาแม่ไปลูกหยัง เอาแม่ไปลูกหยัง มันมาเล็มกินเทื่อละหน่อย
นะคะทุกคน น่ารักมากเลยนะคะ มีแต่ตัวน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ มีแต่ตัวงามๆเลยนะคะ ตัวนั้นงามแท้ใจ
คือเราเซาแล้วหรือเปล่าเนาะ
นะคะทุกคน นี่คือการทำแบบเพิ่นว่า นี่คือการทำ เพิ่นเรียกว่าอะไรนะ เกษตรพอเพียงนะคะทุกคน ปลูกฝังเลี้ยงสัตว์นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นการปลูกอ้อยปลูกผักเนี่ยค่ะทุกคน ข้างๆก็จะเป็นหนองน้ำนะคะทุกคน ข้างๆนี่จะเป็นหนองน้ำนะคะ ข้างๆ ข้างหลังนี่จะเป็นหนองน้ำ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวเล็กนะคะ เจ้าตัวเล็กสวยน่ารักมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ นี่ก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ เนี่ย ก็จะออกมาวิ่งเล่นตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ การทำคอกนะคะ ต้องใช้ลวดแล้วก็ทำถี่ๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่นั้นเจ้าตัวเล็กนะคะ เจ้าตัวเล็กจะรอดออกมานะคะ บางครั้งอาจจะมีหมาหรือว่าสุนัขกัดอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนต้องดูแลด้วยนะคะ
มันเรื่องคนเนาะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อ๋อ บ่ค่อยจับแบ้ได้จังซี่เด้
นี่ค่ะ
ฮู้ความเลยเนี่ย
น่ารักมากๆเลยนะคะ
อยู่พุ้นไปใกล้มันก็แล่นอ้อมเดิ่นพุ้นล่ะ
แล่นหูหลับตับไหม้เลยติ ว่าสุนันนี่หลายตัว ตัวนั้นถือผาอีกด้วยนะ แม่นปะ
เดี๋ยวเราไม่ตู้
นี่เพื่อนอ่ะ ตอนนี้ก็จะไป เนี่ยค่ะ ก็จะเข้าไปทำความสะอาดคอกก่อนนะคะ คือเก็บไม้นะคะ ซึ่งไม้นี่ก็เป็นไม้ผักเกษตรนะคะ ทุกคน เป็นไม้ผักเกษตรก็คือต้องทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเอาอาหารมาให้แบ้นะคะ เอาอาหาร ซัดออกมาเนี่ยแหละ ซัดไปเทื่อละไม้สองไม้ เออ ซัดออกมา เออ นะคะ การเลี้ยงแบ้นะคะ ทุกคน หนึ่ง ต้องมีความขยันด้วยนะคะ ทุกคนถึงจะทำได้นะคะ นี่ค่ะ ต้องไปหาตัดผักเกษตร แล้วก็ต้องไปหาเอาต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยมาสับ มาสับ สับ สับ แล้วก็เอามาให้น้องกินนะคะ นี่ค่ะ
ที่บ้านโตเพิ่นปล่อยกินหญ้าเลย
เออ ปล่อย
บ่เคยเห็นว่าเพิ่นขังไว้นะ มันเป็นบางเขต บางเขตที่ว่ามัน โอ้ เลี้ยงแพะ เลี้ยงแพะไล่ทุ่งใช่ไหม
เออ นั่นล่ะที่ว่าปล่อยน่ะ อันนี้เขาสิเอิ้นว่ายืนโล่ง
เออ เลี้ยงในคอกเลย แต่ว่าเราต้องได้ซอกหาอาหารให้มันกินอะ
เราต้องได้หาอาหารให้มัน เฮาก็บ่มีเวลาปล่อยปานนั้น เฮาก็อยากพักผ่อนแม่นบ่ซั่น
แต่เฮาซอกเนี่ยมาให้มันกินแล้วเนาะ มา มันสิออก
บัดนี้ เออ บัดนี้ออกมา บัดนี้ถ้าออกมาแต่ถ้าไป
ออกบ่ทันได้ดอก อยู่นั่นละ <laughs> มันเต็มจอเลย
โน้ มันสิสุกออกไปแล้ว
เต็มจอเลย
มันสิไปยอดซะ
ไป ไป ออกไปลูก ออกไป
ไล่จังได๋
ออกไป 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 มา จะออกมาเร็วๆ ค่ะทุกคน
เปิดโลก
จ้า โอ้ย แซ่มาแล้ว แซ่มาแล้ว ไปแม่ ไปแม่
ไป ไป
แซ่มาแล้ว ไปเร็ว ไปเร็ว แซ่มาแล้ว แซ่มาแล้ว เนี่ย เป็นตา นั่นแหละ ไป หุ่นเจ้าตัวนี้รออยู่นี่ <laughs> รอดักอยู่นี่
ข้างนอกก็ได้ บ่รู้นะ มันข้างนอกก็ได้ เห็นเนี่ย
เอาเข้าไปอยู่เถอะ
ไปเอาอีกก่อน
เออ ยังมีอยู่ติ นี่เป็นตาสะออน โอ้ ใส่เป็นฮังเป็นฮังยาจังซี่ติย่า
จังซี่แล้วมันคันมีฮัง
โอ้
แล้วมันก็นี่แหละ มันใหม่นี่มันสิเป็นจังซี่ล่ะ
อ๋อ
มันใหม่ มันมัก
เอายื่นย่า
เบิดแล้วจ้ะแม่
เบิดไป เบิดแล้วก็เข้าไป ไป
ค่ะ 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 ค่ะ
นั่นน่ะ
กินนำกัน
หายกัน หยัง เออ อยู่นั่นละ นั่นละ บ่ต้องเข้าไปในปานนั้น เออ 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 นี่นะ
แม่ ตู้หลายขนาดทุกคน
เนี่ย นำแล้ว นำแล้ว
แม่ย่านงหลายขนาด
เออ
สุดยอดเลย มีแต่ตัวงามๆ มีตู้เราเลี้ยงเก่งขนาด
นั่นก็คือแพะนะคะ อู้ สุดน่ารักเลยนะคะ ทุกคน อู้ อยากหลายคักนะคะ มีทั้งแบ้น้อย แบ้ใหญ่ แบ้หนุ่ม แบ้สาวนะคะ <coughs> นะคะ
โอ้ย ตัวนี้เก่งเนาะ ตีหมู่
บ่ให้หมู่กินนะแม่ มันห่วงกินเดี๋ยวนี้
ไง ตัวน้อยเราบ่ได้กิน
เดี๋ยวย่านงเราไปเอามาอีกอยู่ นี่คือวิธีการเลี้ยงของเพื่อนนะคะ ก็จะมีผักเกษตร นี่ก็จะเป็นเนี่ย การอาหารกินนะคะ นี่ค่ะ นะคะ จะเป็นต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยสับผสมกับอะไรเนี่ยนะคะ นี่ค่ะ
พี่นามา มากินพี่นา มาพี่นา
เขา
พี่ ญาติกันอยู่
กว่าตีกันอยู่พุ่นน่ะ ยายไปดึงเสาไหม <laughs> เป็นตาสะออนเนาะ มันจะโตงามๆ นะ
แท้งามๆ ตัวเลื่อมพินๆ พุ่นนะ มันบ่เปื้อนเด้ ย่านงเลี้ยงไว้ในคอก คันเฮาเลี้ยงไล่นำท่งแล้วมันโตมันเปื้อนเด้
แม่นบ่ อ๋อ นี่หยังอันปีนหยังอันสองตัวนั้น กว่า มันหยอกกันติ มันหยอกกันติ
มันหยังแค่น้อย
ตาสะออนบ่ใจ
มันก็บ่ยากเด้ค่ะ มันลงตัวแล้วเฮาก็จับมายา
<laughs>
ບໍ່ເຄີຍເຫັນອັນແບ້ຫຼາຍປານນີ້ ໄກປານນີ້ຈັກເທື່ອ.
ຢູ່ບ້ານເຮົາເຂົ້າໃກ້ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ດອກບ້ານເຮົາ.
ມັນແລ່ນໜີ.
ອັນນີ້ຖືວ່າຄຸ້ນຄົນຂະໜາດເນາະ.
ດຽວແມ່ຕູ້ລາວລ້ຽງແບບເຮົາລ້ອມຄອກໄວ້ຫັ້ນນະ ລາວບໍ່ມີສະຖານທີ່ເດ້. ຜູ້ໃດເພິ່ນລ້ຽງແບບເພິ່ນບໍ່ມີສະຖານທີ່ ເພິ່ນກໍຊິເຮັດແບບແມ່ຕູ້ນີ້ແຫຼະເນາະ. ແຕ່ວ່າມັນຕຸ້ຍດີເດ້ທຸກຄົນ.
ມັນຕຸ້ຍດີເດ້ ທັງຜັກກະເສດທັງອັນນີ້.
ແມ່ຕູ້ລາວລ້ຽງແມ ມີແຕ່ໂຕຕຸ້ຍໆ ອວບໆ. ວ່າແມ່ຕູ້ລາວໃສ່ຫຳໄດ້ຫວາ?
ຈັກແລ້ວ ຫຳລາວນີ້.
ບໍ່ແມ່ນໂຕນັ້ນແມ ບາງທີຜູ້ສາວລະໃຫ້ກິນ ເພິ່ນມາຍາດຂອງໝູ່ລະບັດນີ້.
ໃຫຍ່ລະ ໃຫຍ່ລະ.
ເຮັດໂລດ ເຮັດງານບໍ່ເປັນໂລດ.
ມາ ບັດນີ້ເຮົາກໍຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້. ດ້ວຍວິທີເຮົາມາສຶກສາເບິ່ງວິທີລ້ຽງແບ້ຂອງແມ່ຕູ້ທີ່ວ່າຢູ່ໃນຄອກຫັ້ນນະ ໂດຍທີ່ວ່າອັນບໍ່ໄດ້ປ່ອຍຕາມທົ່ງເນາະ ອັນນີ້ເນາະ.
ແບບມັນຕຸ້ຍດີເນາະ.
ແມ່ນ ແຕ່ວ່າຕຸ້ຍດີເດ້ ແມ່ຕູ້ລາວລ້ຽງໄວ້ແບບນີ້ ແຕ່ວ່າຕຸ້ຍດີເດ້ ລາວຂັງໄວ້ ວົນຂັງໄວ້
<laughs>
ວ່າຫຍັງກໍລ້ຽງໃນຄອກເນາະ.
ເອີ ລ້ຽງໃນຄອກ.
ວິທີລ້ຽງໃນຄອກຂອງແມ່ຕູ້ ພຸ້ນນະ ມີໂຕໃຫຍ່ໆ ງາມໆ ຕຸ້ຍໆ ເລີຍທຸກຄົນ. ຄັນແບບວ່າຄົນຜູ້ໃດທີ່ວ່າເພິ່ນລ້ຽງ ແຕ່ວ່າອັນບາງໂຕມັນຈ່ອຍເດ້ເນາະ. ບາງຄອກມັນຈ່ອຍເດ້ເນາະ. ແຕ່ອັນນີ້ງາມທຸກຄົນ ຍອດເລີຍ. ຂະໜາດອັນທີ່ວ່າບາງຄົນກໍລ້ຽງຕາມທົ່ງມັນກໍຍັງຈ່ອຍ ແຕ່ວ່າແມ່ຕູ້ລ້ຽງໃນຄອກນີ້ໂຕຕຸ້ຍໆ ເລີຍຄ່ະ. ຕຸ້ຍ ຫວງແຕ່ຊີ້ນອັນນີ້.
ໄປ
ໄປ ເຮົາຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ເດີ.
ບາຍບາຍ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ ໄປ.